ดีครับ
ครับ
ผมว่าอยู่ดีๆไง
วุฒิกาฬสินธุ์ครับ
พี่พูดเอง
จะ
สวัสดีครับผมเชฟแดนบะขามเปียกครับผม
เฮ็ด กับข้าว ตอนเช้าอยู่นะครับ อันนี้เป็นพระเอก พี่จากนรินทร์ครับ พระเอก MV ครับ
ครับวันนี้
เพลงพระเอก MV เพลง
เพลงกันวายูครับของวุธกาฬสินธุ์นี่นะครับ แล้วก็เพลงหากเกียคิดถึงนะครับ แล้วก็กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็นสาวหมอปลาคอใหญ่นะครับ
พี่กำลังเฮ็ดยังไงกิน
ป่นปลาเข็งครับนี่อันเจ้านั้นก็อันอูอูนะ
ปลาเข็งครับกับป่นปลานะครับ กับข้าวเช้านะครับ
ป่นหมอใหญ่ปลาเข็งหน่อย
ปลาจักโลอ้ายป่นนี่
บ่นัวไหม
เดี๋ยวมื้อนี้ก็เป็นมื้องานนะครับ ครับพี่พระเอกครับ
ครับผม วันงานครับ
วันงานอันนี้อาจารย์
มันไงมากนะครับมันไงมาก
สาธิตครับ
วันนี้ แห้งเราครับ
โอ้ย แห้งเหล่าอยู่ครับ
คนรอก็บ่ได้เป็น
ฝากเพลงหนะครับอาจารย์ครับ
คนสะแหม
ฝากเพลง
มา เอง ออกมันใจด้วย
ดอกมัดใจครับ ครับ อย่าบอกหลายบ่ครับ
แล้วอะไร
ออกมาไอ้คนปลาเข็งนะ
ต้องจองครับ อาจารย์ สาธิตนะครับพี่ชัยนะครับ
ก็โลกเนี่ย
วันนี้มืองานกับ
ย่างได้ป่ะล่ะ
พี่น้องกับ มาเที่ยวหลายๆนะครับ มาเป็นกำลังใจ นะครับทีมงานนะครับ
ไอ้มันเป็นยังไงวะ
ครับ
เป็นยังไงวะ เป็นยังไงวะ เอายาดู
พวก <coughs> เข้าใจครับ
ลวกผักสักครู่ครับขออนุญาตลวกผักสักครู่นะครับ
ยาดูด้วย
งานก็เริ่มจักโมงครับ
เริ่มเก็บบัตรตั้งแต่บ่าย 3นะครับบ่าย 3 โมงนะครับเริ่มกางเต็นท์นะครับวันนี้เราก็จะพบกับ ทีมงานของจอห์นนี่มิวสิกนะครับนำทีมโดย
เนี่ย เนี่ยยาดู เนี่ย
ไอ้จอห์นนี่ไอ้สาธิต
ดู ด้วย
ไอ้วุฒิกาฬสินธุ์ลาบมิ่นต้นแก้วแม่กับพี่เซตสีหันไม่ใส่ก่อนไหม
ทางพี่มันจั่งขาวอ้าย
ฮอดจักโมงครับ
ว่าหั้นมันมืดครับ
พระเอก
ตอนนี้ยังกำหนดเวลาเลิกไม่ได้นะครับบางเทื่อก็จะแจ้งนะครับรับเตยล่านะ
สอดแจ้ง ประมาณสอดแจ้ง
ประมาณ ครับผมประมาณเตยล่านะครับแล้วก็จะมี รับเชิญไม่ใหญ่สีบ่มักบักมี่ ออโต้วงสังไฮนะครับ สุ่มหนาใหญ่แล้วก็คุณพ่อทองใสทับถนนนะครับ แล้วก็อาจารย์ กูแค้น
หลายท่านเลย
นะครับก็อีกหลายท่านนะครับ ที่มาช่วยงานนะครับ ก็ บ่าย 3ของวันนี้นะครับเริ่มกางเต็นท์นะครับตรงหน้าพื้นที่เขาจัดเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยนะครับ กับเขาอาหารการกินนะครับ ก็จะมีเป็นบูธเป็นบูธนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะ
กับข้าวพร้อมเหล้าพร้อม
คิด ครับผม ทำกับข้าวก่อนนะครับ คุยกับพี่วุฒิก่อนเลยครับ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยว นี่ก็ มางานพี่ชายนะครับ จอห์นนี่มิวสิกนะ
เมีย เพียงหาแต่ปากคอน
มาเที่ยวหลายๆครับมื้อนี้นะครับ ฝาก ผลงานนำนะครับงาน <laughs> ผลงานเพลงนำนะครับ
ช่องพี่วุฒิใช่ไหม
เพลง
ผมสักกลินนะครับสักกลินประขามเปียกนะครับ ขอเปิดช่องได้ไหมพี่ สามล้อเรคคอร์ดนะครับจะเห็นลูกครับผมสามล้อเรคคอร์ดนะครับ
สามล้อเรคคอร์ด
จะเป็น
เป็นพระเอก
ครับเนี่ยครับพระเอกคือเก่าครับ ฝากช่องทางช่องพี่ชายด้วยครับพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ ครับ ผมจะไปลวกผักก่อนนะครับ ฝากสามล้อเรคคอร์ดด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นกำลังใจนำนะครับสามล้อเรคคอร์ดนะครับ <laughs> พระเอก MV นะครับ กับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยว ครับ สุดท้ายนะครับ ฝากผลงานเพลงนำนะครับ วาสนานะครับใต้พร้อมหัวใจ ล่าสุดการบ่อยู่นะครับ แล้วก็ ทาง ค่ายจอห์นนี่มิวสิกนะครับก็ฝากไว้นำนะครับ นี่กับ มี <laughs> กำลัง อันนั้นอยู่นะครับ มีเฮ็ดเพลงนะครับเพลงใหม่ก็ อีกจักหน่อยนะครับ กับ มี
มี
เสือ
มีเสือเนาะอ้ายกำลังสิปล่อยอีกซิงเกิลหนึ่ง
ครับแล้วก็ มี ขายกับข้าวนำนะครับตลาดเฟสขาย อาหารตามสั่งขายพวกยำพวกต้มยำนะครับ
อืม อืม
เอื้อยเพิ่นก็มาซอยนะครับอยู่บ้านนะครับ ว่างๆก็พี่น้องก็ไปอุดหนุนได้นะครับเป็น <laughs> เป็นอันนี้นะครับเป็นกำลังใจ
ไปเล่นไปอุดหนุนไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ครับ <laughs> ตั้งแต่กับบ้าน
เรา
สะใภ้ไฟทองนะครับ
ก็เปิดคุยไหม
กับ โทรศัพท์ ทางโทรศัพท์นะครับติดต่อ งานติดต่อนี่นะครับ เป็น ราคาแบบกันเองเนาะนะครับเบอร์โทรกับ0 098นะครับ 2206030ครับ แล้วก็ Facebook กาฬสินธุ์วุธกาฬสินธุ์นะครับก็ทักมาได้นะครับใคร อยากได้เสื้อติดต่องานนะครับหรือว่า มา อุดหนุนกับเขาวนะครับ <laughs> ก็ แต่ก็ ฝาก ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอันนี้ก็ คน